สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักสถานที่ที่ชื่ออาจจะฟังดูแล้วเดือดนะคะ แต่จริงๆ แล้วสงบใจสุดๆ ไปเลยค่ะ ที่นี่คือวัดนครเดิด อยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นวัดเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองโบราณสมัยขอม แถวนี้เคยเป็นชุมชนโบราณที่เรียกว่านครเดิดค่ะ ซึ่งเดิมทีเป็นเมืองขอม ก่อนจะมีเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้ตลอดกาลค่ะ แล้วใครกันนะที่เข้ามามีบทบาทกับนครเดิด นั่นก็คือพ่อขุนผาเมืองค่ะ พ่อขุนผาเมืองเป็นเจ้าเมืองราช ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากนครเดิดเลยค่ะ ท่านเป็นนักปกครองที่กล้าหาญฉลาด และที่สำคัญมีน้ำใจเพื่อแผ่นดินค่ะ เรื่องราวเหล่านี้ท่านคือผู้ที่มาปราบนครเดิด ก่อนจะร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย และสุดท้ายพ่อขุนผาเมืองก็สละอำนาจให้พ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ค่ะ ยอมถอยเพื่อรวมแผ่นดิน ยอมไม่เป็นใหญ่เพื่อให้บ้านเมืองสงบฟังแล้วรู้สึกเลยนะคะว่าความยิ่งใหญ่ของคนไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่หัวใจค่ะ ที่กล้าจะยอมให้คนอื่นเดินหน้าไปได้ไกลกว่าค่ะ วัดนครเดิดในวันนี้อาจจะดูเงียบๆ ไม่มีอะไรที่หรูหรามากนะคะ แต่ถ้ามองให้ลึกมันคือที่ที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ ความกล้าหาญและจิตวิญญาณของแผ่นดินเลยนะคะ ที่ดินแดนหล่มสักมีมากกว่าข้าวอร่อยกับวิวสวย เพราะที่นี่ยังมีหัวใจของอดีต ที่รอให้เราย้อนกลับไปฟังเสียงของมันอีกครั้ง ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ